คลิปนี้เราไม่ได้มาขาย
แต่ เราเอามาแจก นี่เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพบกับน้องปลายค่ะ แล้วก็พี่เจเอกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาติดตั้งกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะคะคันนี้ค่ะ Mazda Car DVR นะคะซึ่งจากคลิปที่แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่
เราว่าจะมีผู้โชคดีเนาะได้กล้องตัวนี้ไปฟรีๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ติดตั้งโดยช่างนะคะจากทาง Mazda นะคะ ของ Mazda PIJITPHET ขอนแก่นนะคะณที่อย่างนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้เลย
ค่ะเดี๋ยว เราจะไปดูนะคะ ผู้โชคดีที่ได้รับกล้องตัวนี้ไปฟรีๆนะคะเดี๋ยวเราจะ
เป็นใครเนาะพี่
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขาแล้วก็ไปดูการใช้งานนะคะ ว่าติดตั้งไปแล้วนะคะ จะสวยดูดีอย่างที่เราบอกไว้ไหมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเจ๊เอ๋ค่ะ แล้วก็น้องปลายนะคะ อยู่กับผู้โชคดีค่ะ เจ้าของกล้องบันทึกภาพอันนี้แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่
ชื่อคุณมารวยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณมารวยนะคะ ได้รับรางวัลนะคะ เป็นกล้อง Mazda Car DVR อันนี้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังติดตั้งจากศูนย์ทาง Mazda อยู่ด้านหลังนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งลูกค้าขับรถในรุ่น Mazda 2 ใช่ไหมคะ
ใช่
ตัวปี 2018 นะคะ คือ High Connect Long Top
ใช่ครับ
ลูกค้าได้มายังไงคะ
ก็คืออันนี้ก็เข้าไปตอบแบบสำรวจในที่ทางมาสด้าส่งมาให้ก็รู้สึกว่าเรามีความแบบประทับใจในการให้บริการของทางมาสด้าแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เต็มใจให้บริการก็เลยยินดีให้บริการ
ค่ะเราก็ไม่ทอดทิ้งลูกค้าเก่านะคะ
ใช่
มีการส่งให้ลูกค้าตอบแบบสอบถามเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ได้รับ message อย่ารำคาญนะคะ ตอบแบบสอบถามอย่างนี้นะคะ อาจจะได้รางวัลอย่างนี้เลยนี่มูลค่า 5,930 บาทนะคะ ลูกค้าก็นำมาติดตั้งนะคะ โดยช่างนะคะ จากทางศูนย์มาสด้าPIJITPHETขอนแก่นณที่อย่างนี้เลยนะคะโอเค
ใช่แล้วค่ะพี่
กล้องตัวนี้นะคะ ลูกค้านี่ขับมาสด้า2นะคะ ตัวนี้อย่างที่แจ้งนะคะ ว่าจะมีตัว เตือนเมื่อรถออกนอกเลนด้วยนะคะ คุณลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีบันทึกภาพนะคะ ขณะที่รถ parking อยู่เนี้ยค่ะ มีการสั่นสะเทือนที่ตัวรถนะคะรถก็จะมีการบันทึกภาพไว้นะคะ อาจจะมีการโดนชนโดยที่เราไม่ได้อยู่ในรถอย่างเงี้ยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะโอเค ถ้ายังไงนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจอยากติดต่อ ติดกล้องตัวนี้นะคะ ติดต่อหาเจ๊เอ๋นะคะ หรือน้องปายนะคะ หรือส่วนมาสด้าPIJITPHETขอนแก่นนะคะ
ใช่แล้ว
หรือ Mazda Lady ขอนแก่นเพจของพวกเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ
การบริการก็เราก็ยินดีให้บริการนะคะ ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เราต้องไปอธิบายการใช้งานให้ลูกค้าก่อนนะคะ ว่าตัวกล้องอ่ะหลังจากติดตั้งแล้วใช้งานยังไงนะคะโอเค เลือก Mazda
เลือกมาสด้า
เลือกPIJITPHETครับ
เย่